ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว พลัส หน่วยละ ห้าพัน บาท อายุสลาก สอง ปี ลุ้นรับรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าธอสเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนที่ต้องการออมเงินกับสลากออมทรัพย์ของธอสที่ให้ผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลสูงด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่สลากออมทรัพย์ชุดเกล็ดดาว พลัส หน่วยละ ห้าพัน บาทจำนวน สิบ ล้านหน่วยแบ่งเป็น สิบ หมวด หมวดละ หนึ่ง ล้านหน่วย อายุสลาก สอง ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดหกห้า ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยรวมหน่วยละ ห้าพันหกสิบห้า บาท และมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนรวม ยี่สิบสี่ ครั้ง รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ารางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน หนึ่ง รางวัล หมวดรางวัลที่ สอง รางวัลละ หนึ่งแสน บาทจำนวน สี่ รางวัล หมวดรางวัลที่ สาม รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล หมวดรางวัลที่ สี่ รางวัลละ หนึ่งพัน บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล หมวดรางวัลเลขท้าย สาม ตัวรางวัลละ สองร้อย บาทหมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขสลับเลขท้าย สาม ตัวรางวัลละ หนึ่งร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สอง ตัวรางวัลละ หนึ่งร้อย บาทหมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขสลับเลขท้าย สอง ตัวรางวัลละ ห้าสิบ บาท สลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว พลัส เป็นสลากชุดใหม่ที่ธนาคารจัดทำขึ้นเพื่อทดแทนสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาวที่ครบกำหนดเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากจะเป็นการออมที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสถูกรางวัลสูง ผู้ซื้อยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย เริ่มออกรางวัลครั้งแรกวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอสผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen หรือที่สาขาของธนาคาร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ